หนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับโครงการ Astera Pride พระราม2นะคะ วันนี้ค่ะก็จะเป็นคลิปต่อจากแบบบ้านของแบบ ALLURE ที่เราได้ดูชั้น 1 ชั้น 2 กันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูบริเวณชั้น 3 ค่ะของบ้านแบบ ALLURE นั่นเองนะคะ ซึ่งบริเวณชั้น 3 ค่ะ เราก็จะเจอกับพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะลูกค้าสามารถจัดทำเป็นห้องพระนะคะก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นมุมอ่านหนังสือมุมเรียนพิเศษ เรียนดนตรีตรงนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ถือว่าโถงตรงนี้ก็คือกว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะสำหรับบริเวณพื้นที่ที่เป็นห้องนอนนะคะสำหรับชั้น 3 ที่มีกันถึง 2 ห้องด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นอีกห้องนอนที่ 2 นะคะ ที่เอาไว้รองรับสำหรับคุณหนูนะคะ หรือว่าลูกๆนั่นเองค่ะ พื้นที่ห้องตรงนี้ค่ะ ด้านล่างก็จะจัดไว้เป็นสำหรับพื้นที่นั่งเล่นด้วยความเป็นส่วนตัวนะคะ ห้องนี้เราจัดมาแบบเป็น 2 ชั้นนะคะ ก็จะมีมุมสำหรับวางทีวี วางโซฟา แล้วก็วางเก้าอี้เล็กๆนะคะ แบบมินิมอลก็ได้ค่ะ และด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะจัดไว้เป็นเตียงนอนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในกรณีที่ลูกค้าได้เข้ามาซื้อแล้วอาจจะจัดดัดแปลงเป็นแบบใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะทำเตียงไว้ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนเนี่ยเอาไว้อ่านหนังสือ เอาไว้นั่งเล่นเกมก็ได้นะคะ และพื้นที่บริเวณชั้น 1 ค่ะ เรายังมีในส่วนของห้องน้ำนะคะ แต่ก่อนที่จะไปห้องน้ำเนี่ยลูกค้าสังเกตเห็นได้เลยว่ามีช่องบานหน้าต่างที่ค่อนข้างเยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่บริเวณในห้องน้ำกันค่ะ พื้นที่บริเวณห้องน้ำนะคะ เราก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์นะคะ รวมไปถึง shower ที่มีกระจกกั้นอาบน้ำไว้ให้แบบนี้ค่ะ แยกโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกค่ะ มาต่อกันที่ห้องต่อไปค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอนห้องที่ 3 แล้วสำหรับตัวบ้านแบบ ALLURE ค่ะ บริเวณชั้น 1 นะคะ อย่างที่บอกไปว่าตรงนี้ค่ะ เขาจะทำเป็น 2 ชั้นนะคะ ซึ่งด้านบนเนี่ยอาจจะจัดเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ อย่างที่เราจัดให้คุณผู้ชมดูเลย ด้านล่างจัดเป็นห้องนอนแบบนี้ก็จะเก๋ๆนะคะ บันไดก็ค่อนข้างกว้างเลยล่ะค่ะ ด้านบนอย่างที่บอกไปว่าอาจจะจัดเป็นมุมนั่งเล่นอ่านหนังสือนะคะ ได้ความเป็นสัดส่วนมากขึ้นค่ะ และนี่คือบริเวณห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำก็จะไม่ได้แตกต่างกันกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะคะ ห้องน้ำก็จะลักษณะประมาณนี้คล้ายกัน มีเคาน์เตอร์ มีโถสุขภัณฑ์นะคะ มี shower มีกระจกกั้นอาบน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็มีบริเวณระเบียงด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบริเวณพื้นที่ชั้น 3 ของบ้านแบบ ALLURE นะคะ ก็จะเจอกับ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำเลยนะคะ และสำหรับชั้น 3 เนี่ยเรามีถึง 2 ห้องนอน สามารถรองรับนะคะคุณลูกได้ถึงแบบทุกเจเนอเรชันเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเราแยกแบบเป็นสัดส่วนมีห้องนั่งเล่นพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่ที่สำหรับการพักผ่อนนะคะที่ค่อนข้างเยอะค่ะ ส่วนขนาดพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็ราวๆแล้วอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าตารางเมตรเลยละค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วสำหรับบริเวณชั้น 3 คลิปหน้าจะเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ